สวัสดีครับพ้อกันอีกเทื่อนึงกับช่องพ่อแกะลูกกวางครับผม มื้อนี้เฮ็ดเมนู ตำจั๊กจั่นครับนี่ครับจั๊กจั่น ใส่บักม่วง แซ่บครับ เริ่มเลยนะครับใส่พริกก่อนครับผม ครับหอมแดงครับผมหอมแดง กระเด็นครับกระเด็น <coughs> จักจั่นลงไปครับ จักจั่นนี่ผมขั่วเลยครับเด้อ ขั่วแต่คนบางคนเขาก็กินดิบเลยครับ ดิบๆตำเลยแต่ว่าผมย่านท้องเสียอากาศมันร้อน เลยขั่วก่อน กินดิบก็ได้ครับ หายากหากินยากครับนี่ครับ ซื้อเขามา50 บาทครับถ้วยน้อยครับนี่ ใส่บักม่วงบักม่วงส้มครับบักม่วง มหาชนกหน่วยดิบมันส้ม ตำได้ที่แล้วบักม่วงลงครับ ไม่มักส้มก็ใส่หลาย ผมใส่น้ำพริกป่นน้ำจักหน่อยนะครับเด้อนี่กินกับบักเขือครับ บักบวกลวกนี่โอ้เข้ากันครับ ใส่พริก จักหน่อยผงชูรสตาม หน่อยหนึ่ง ข้าวคั่วน้ำครับ พริกเกาครับขาดไม่ได้ครับน้ำปลาร้าครับ มักครับผมน้ำปลาร้าครับผม มีบูจะน้ำใส่หอดของหวานครับผมน้ำปลาแดก บ่ลิ้นใส่เด้อครับเด้อ <laughs> มาครับผม บ่ได้กินโดนครับปีนี้ก็เที่ยแรกครับนี่ครับนี่ ตำเที่ยแรกครับปีนี้ เรียกก็เอิ้นอาหารตามฤดูกาลครับฤดูนี้ครับมันหลายครับจักจั่น หอมครับลงไปสีหอมกับต้นบัวนะครับ ชิมเบิ่งก่อนนะครับเด้อ สุดยอดครับผมใส่จานมือแล้ว
วะอย่างท้องเที่ยวที่มันเป็นหวัดที่บ่อยแอร์เย็นกันอะไร ถ้ามันเป็นหวัดยาก
นะ ใส่กับมะเขือเปราะ หน่อยๆครับปลูกเองเนี่ย บวบ ลวก สุดยอดครับ